โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ของแล้วนะครับ ของจากร้าน Masaru Japan นะครับ ก็มาถึงไวนะครับ โอเคเลยนะฮะ สภาพกล่องก็โอเคเลยนะครับ ไม่ได้มีรอยยับอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะแล้วเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ เป็นลูกค้าใหม่นะครับ รอบนี้ ได้ลองสักทีนะครับ ปกติก็ซื้อแต่ของในกลุ่มเนาะ อันนี้มาซื้อร้านบ้างนะครับโอเคนะครับ นี่คือสภาพหลังจากการแกะกล่องนะครับ อันนี้คือสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้เผื่อมีปัญหาจะได้บอกทางร้านได้นะครับ ก็ควรจะถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับ เซเบอร์ชุดพละนะครับ ก็คือสองกล่องนี้ชิดมาเลย มีแค่ตัว bubble นะครับ แต่ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แย่ มีการกันบนกันล่างให้นะครับ จริงๆ ถ้ามีกระดาษหนังสือพิมพ์อีกสักชั้นหนึ่งเนี่ย หน้า bubble นี้น่าจะแจ่มเลย แต่แค่นี้จริงๆก็พอแล้วล่ะ แค่เวลาเขย่ากล่องนอกแล้วมันไม่สั่นก็โอเคแล้วครับโอเค เดี๋ยวลองเช็คคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นอะไรไหม อ่า อันนี้ อิซูซุนะครับ จากอามากิบิลเลียนพาร์คนะครับ มือหนึ่งหน้านี้ อ๋อ มือสอง ผมดูผิด ไม่เป็นไร จำผิด น่าจะจำผิด โอเคนะ สภาพภายนอกไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวดูเฟสตัวเมื่อกี้ก่อนเซเบอร์นะครับ งาน เอส คิว นี่ก็งาน อ๋อ อันนี้งานมือหนึ่ง แมวเล่นกันครับ ตามเวลานี่ก็ถือว่าดูใหม่ โอเคครับ ดูภายนอกไม่มีอะไรครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปรีวิวนะครับ คือเป็น ร้านที่ คุยง่ายนะครับ ส่งไวนะครับ แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะครับ ก็ เข้าใจลูกค้าด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปดูไลฟ์ของพี่แกกันได้นะครับ เผื่อจะ มีตัวไหนที่ถูกใจเนาะ อืม เอาไว้ มีโอกาสหน้าก็เจอกันนะครับ โอเค